สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจเจ้าหญิง Everest ค่ะ วันนี้ค่ะ นุ้ยจะพามาดู Everest wildtrak ค่ะ คันสีดำเลย จะหล่อขนาดไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเราค่ะ ใส่ชุดแต่ง victor เวอร์ชันหนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ แล้วทำเป็นสีดำล้วนนั่นเองค่ะ กระจังหน้าของเราค่ะ เป็นกระจังหน้า Ford สีดำค่ะ เป็นแบบครอบนั่นเองค่ะ ประโยชน์ของมันเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ครอบแบบเดิมเข้าไปนะคะ ถ้าเราเบื่ออยากจะถอดออกนะคะ กระจังหน้าตัวเดิมก็ยังคงอยู่ค่ะ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะทุกคน ด้านข้างของเราค่ะ เป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด สาม นิ้วด้วยกันค่ะ เป็นดำเงาทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เพื่อรองรับตัวยางและแม็กนั่นเองค่ะ ตัวยางค่ะ ใส่ซีรีส์ยางค่ะ สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ค่ะเพื่อรองรับนะคะ ตัวชุดโช้คของ Profender นั่นเองค่ะ เป็นชุดโหลด สองจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้โหลดลงจากเดิมค่ะ สอง นิ้วด้วยกันค่ะ พร้อมเหล็กกันโคลงนะคะของ Profender ค่ะ ตัวปีกนกของ Profender ค่ะทำงานครบชุดเลยค่ะ เพื่อรองรับการขับขี่นะคะ ทุกรูปแบบนั่นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับเบรก Brembo นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ตัวด้านหลังค่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีการติดตั้งที่ได้มาตรฐานโดยช่างทีมงานมืออาชีพค่ะ เรามาดูรอบคันกันบ้างค่ะ ว่าข้างหลังชุดแต่ง victor จะสวยขนาดไหนค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ เป็นชุดแต่ง victor นะคะเวอร์ชันหนึ่งนั่นเองค่ะ สวยงามนะคะ เพื่อเข้ากันกับตัวรถของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากได้ชุดแต่งแบบไหนสามารถสั่งได้เลยค่ะ มาดูด้านล่างของเรากันบ้างค่ะ ตัวนี้ท่อนะคะ ตัวท่อคู่ค่ะ จะจะใส่มาจากด้านท้องตัวรถนะคะ แล้วก็เก็บเป็นสายยาวเลยนะคะ ออกจากท่อไอเสียเลยค่ะ ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เวลาเราเหยียบคันเร่งค่ะ ก็จะให้อารมณ์การขับขี่อีกรูปแบบหนึ่งเลยค่ะใครสนใจข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ กับนุ้ยพระนครค่ะ หรือเจ้าหญิง Everest ค่ะ ทักข้อความมาได้เลยค่ะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ ศูนย์หกห้าเก้าสามห้าสามสามเก้าแปด ค่ะ เพราะนุ้ยคือที่หนึ่งในพระนครค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ